ห้าเรื่องต้องเคลียร์ก่อนทำประกันสุขภาพ พี่น้องที่อยากทำประกันสุขภาพ แต่ยังไม่เคลียร์ห้าเรื่องนี้ ขอให้หยุดทำและฟังคลิปนี้ให้จบเสียก่อนครับ มิฉะนั้นถ้าเสียใจเสียดาย จะหาว่า Mr.Yai ไม่บอกไม่ได้นะครับ
ช้าไม่ได้ เวลา หมุนไปไม่คืนมา คนที่รักยิ้มได้ แม้ว่าภัยมารีบเถิดนามาออมเงินกัน
ห้าเรื่องที่ต้องเคลียร์ก่อนทำประกันสุขภาพเรื่องที่หนึ่ง ประกันสุขภาพมี waiting period แปลว่าระยะรอคอย ซึ่งจะต้องมีระยะเวลา สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ฉะนั้นให้ถามตัวแทนหรืออ่านเงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็การที่มีระยะรอคอยเช่นนี้นะครับ ก็เพื่อบริษัทประกันนะต้องการที่จะดูว่าตัวคุณเองได้มีการเจ็บป่วยหรือเป็นโรคมาก่อนทำประกันหรือเปล่า ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ ก็จะมีประมาณ สามสิบ วันนะฮะ แต่ถ้าเป็นโรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคมะเร็ง ก็จะมีระยะรอคอยที่นานขึ้นจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ตรวจเช็คในเรื่องระยะรอคอยกันให้ดีเสียก่อนนะครับ ห้าเรื่องที่ต้องเคลียร์ก่อนทำประกันเรื่องที่สองครับ ประกันสุขภาพจะไม่คุ้มครองโรคที่คุณเป็นมาก่อนทำประกัน ใครที่รู้ตัวว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าโรคเรื้อรังมาก่อน แต่ว่าณตอนซื้อประกันไม่แสดงอาการ แต่หากภายหลังมีการเจ็บป่วยด้วยโรคนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะพ้นระยะเวลารอคอยหรือไม่ ประกันก็มีสิทธิ์ที่จะไม่คุ้มครองโรคนั้นๆได้ หรืออาจจะยกเลิกสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพไปเลยทั้งหมดก็ได้นะครับ ห้าเรื่องที่ต้องเคลียร์ก่อนทำประกันเรื่องที่สามครับ มีข้อยกเว้นคุ้มครองโรคบางอย่าง การเข้ารับการรักษาพยาบาล ที่มีสาเหตุจากการทำศัลยกรรมหรือเสริมความงาม บริษัทประกันจะไม่คุ้มครองเนื่องจากไม่ใช่การรักษาโรคตามปกติ นอกจากนี้ครับยังรวมไปถึงการคลอดบุตร การรักษาเพื่อการมีบุตร และการรักษาที่ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้น ผู้ที่เอาประกันก็จะต้องอ่านให้เคลียร์ มิฉะนั้นจะเข้าใจไม่ตรงกันได้นะครับ เรื่องที่ต้องเคลียร์ก่อนทำประกันเรื่องที่สี่ครับ คำว่าไม่ต้องตรวจสุขภาพ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะกรอกอะไรก็ได้ แต่คุณจะต้องแถลงข้อมูลสุขภาพตามเป็นจริงด้วย เพราะถ้าบริษัทประกันสืบรู้ภายหลังทำประกันว่าคุณตั้งใจนะฮะ ตั้งใจที่จะไม่แถลงความจริง หรือปกปิด ณวันที่ทำประกัน บริษัทประกันนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาล ไม่จ่ายค่าชดเชย หรือสามารถที่จะยกเลิกสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพได้ด้วยนะครับ ห้า เรื่องที่ต้องเคลียร์ก่อนทำประกัน เคลียร์เรื่องที่ ห้า ครับ อ่านแผนให้ชัด เข้าใจให้แจ่มแจ้งนะครับว่า ตัวเลขค่ารักษาที่เห็นในแผนเป็นแบบไหนครับ เป็นตัวเลขที่เป็นต่อครั้ง ต่อโรค ต่อปี เป็นแบบเหมาจ่ายหรือว่าแยกจ่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เป็นแบบแยกจ่ายที่มีค่าห้อง สี่พัน บาทนะฮะ ค่ารักษา สามหมื่นแปดพัน บาท ต่อครั้งต่อโรค ถ้าเกินจาก สามหมื่นแปดพัน บาทในค่ารักษาเนี่ยก็จะต้องจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเหมาจ่าย ก็จะมีค่ารักษาแบบเหมารวมทั้งปีไปเลย หนึ่งล้านบาท ก็จะตัดลดทอนลงไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ต้องอ่านให้เข้าใจเคลียร์ให้ชัดนะครับ เพราะถ้าเราอ่านไม่เคลียร์ไม่เข้าใจก่อนทำประกัน ก็จะทำให้เราเสียประโยชน์ สิ่งที่ทำประกันไว้ก็จะสูญเปล่า ฉะนั้นถ้าคุณเคลียร์ให้เข้าใจอย่างน้อย ห้า เรื่องที่ Mr.Yai เล่าไปข้างต้นนะครับ ก็จะช่วยให้เวลาเคลมปัญหาต่างๆ ก็จะลดน้อยลงครับ ถ้าไม่แน่ใจว่าประกันแบบไหนดี แบบไหนที่เหมาะสมกับเราสามารถ inbox หรือ add Facebook yaiinsure มาปรึกษากันได้เลยนะครับ